วัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ โอ้ย มังคุดก็อยากเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง อยากให้พ่ออุ้ม
ตัวหน่อยคงใคร
สงสัยเห็นแม่อุ้มน้อง อยากให้พ่ออุ้มมาลูก เออ
แบบนี้เลยบ่ลูก
ต้องเบิ่งโซ่ให้ลูกไงคาบอยู่บ่เอามาต่อเสือให้มันอีกเนี่ย
บ่บ่บ่ครับ
ยังหลวมอยู่เอามาเสืออีกจักปอง
นะครับ
ซื้ออัน
มามามา เอาละไปเหรอ
ไปละ เอ้ยสำนั่นก็เอาบ่ลูก นอนบ่เนี่ย
ไอ้ที่นอนข้างบนแล้วที่นอนใหม่เนี่ย
ยังฮ้อนอยู่ เพิ่งเปิดแอร์
ขอให้หนึ่งนอนใหม่เนี่ยขอให้หนึ่งขอให้หนึ่งนี่
พ่อจะเอาแล้วเนี่ย
เอาให้หนึ่งเอาให้หนึ่ง
เอาเท้าติงไว้เลย
เดี๋ยวเอาให้หนึ่งตัวหมกใหญ่หัวใหญ่บ่เป็นตัวน้อยๆเด้อ
ไปดึงมันลูกเจ็บ
พูดมาก่อนแล้วมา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 อีกแล้วเร็วมามามาอะไรอีกแล้วมาเร็วๆขึ้นขึ้นมามามาที่นอนดิมานอนนอนนอน
หวังอ่ะแต่อยากหัวลูกแก้ว
อยู่ใต้หมอนน่ะหมอนอยู่นี่หมอนน่ะหมอนอยู่นี่
ผ้าเก่ากระหวง ของใหม่กระหวง
อืม
มีที่นอนงามอีก
หวง
โหนี่แหละลูก
หวงขนาดนั้นเหรอหวง
นอนลูกโอ้ย
แต่หินขาวๆนี่แหละหินน่ะ
อืม
นี่ถือฝนเมื่อคืนนี่
พุทธก็พักผ่อนนะคะ ถือฝนตกแหงอยู่เด้
เออบอกแห้งหนึ่ง
จนบ้า
ขาวเลย
ขาวขึ้น ดูสวยนะ
สีถนนเลย
นี่ฟิวต้นไม้งาม เก็บออกเนี่ยมีเตือนเนี่ย
อืม
ตะกร้าตะเกือนะ เอากระมังไปตากแดดแต่มันเดือดอะต้นไม้ซุ่มซื่นพอดีเลยหว่านปุ๋ยใส่นะ
อืม
พอดีงาม
มันก็สูงขึ้น
เริ่มมะม่วงข้างๆก็แตกยอดแตกยอดแล้วเด้
ยังไม่มูสั่งนะ
เออค่อยเอาอันนั้นออกไปตากค่อยเอาอันกล้วยไปตาก
สะอาดสะอาดว่า
ปั่นแล้ว
ได้แล้วนะ
ยังหากเอาไปปั่นเมื่อกี้นี่ต้นไม้ก็สวยแล้วนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่การรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ